ดูมันแบบสะใจมากเลยค่ะที่นี่แบบชีสที่แบบเยิ้มนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
Duo Cucina เนี่ยจะเป็นร้านอาหารอิตาเลียนที่สไตล์ homemade แล้วก็ home style จริงๆนะคะ Duo Cucina นะคะมีความพิเศษจริงๆเพราะว่าคุณแม่ บอกเลยว่ามีประสบการณ์มาเกือบ 20 ปีหรือกว่า 20 ปีค่ะแม่
ก็20 ปีกว่านิดๆค่ะ <laughs> ค่ะ
กว่าด้วยนะคะบอกได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยถ้าคุณต้องการ ครัวไทยนะคะแต่เป็น authentic Italian style นะคะต้องเป็นที่นี่เลยนะคะวันนี้นะคะเมนูพิเศษที่เชฟลี จะขอให้คุณแม่ได้ปรุงนะคะจากผู้สนับสนุนรายการของเรา2อย่างด้วยกันนะคะตัวนี้นะคะเป็นน้ำปลานะคะเป็นน้ำปลาโบราณค่ะคุณแม่เป็นน้ำปลาที่หมักโดยใช้ ความเย็นอยู่ใต้ดินประมาณ4เมตรนะคะซึ่งน้องเขามีจุลินทรีย์ดีเรียกว่าโปรไบโอติกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทานเข้าไปเนี่ยก็จะดีต่อลำไส้ด้วยแล้วก็มีส่วนผสมแค่2อย่างนะคะมีปลากระตักที่ไม่มีเลือดแล้วก็เกลือเท่านั้นเองแต่จริงๆถ้าสไตล์อิตาเลียนเขาจะแบบ anchovy sauce อะไรประมาณนี้แอนโชวีแบบเป็นซอสที่แบบเป็นไว้เหยาะนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าน้ำปลาโบราณนะคะตัวนี้จากคุณสินนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้เรียกว่า hemp นะคะ hemp seed milk นะคะหรือว่าตัวน้ำนม plant-based ที่เรามาใช้ตรงนี้จากมองฮิลนะคะมองฮิลก็คือเขามีการปลูกอยู่ที่ภาคเหนือค่ะจังหวัดตากนะคะอำเภอพบพระเราไปช่วยเกษตรกรชาวม้งให้ได้มี อาชีพในการปลูกนะคะซึ่งตรงนี้เป็นเมล็ดที่เราได้มาเป็นเมล็ดออร์แกนิกด้วยนะคะแล้วมาสกัดเป็นสกัดสดแบบนี้สามารถดื่มได้ทั้งขวดเลยนะคะดื่มก่อนนอนจะทำให้คุณหลับสบายแล้วก็ถ้าคุณเป็นสิวนะคะก็สามารถจะรักษาความอักเสบของผิวได้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากสร้างกล้ามเนื้อนะคะตัวนี้มีโปรตีนมากถึง 0.15 กรัมต่อ3ช้อนโต๊ะเลยนะคะเท่ากับกินเนื้อไก่ชิ้นนึงอะค่ะแม่อันนี้ก็โปรตีนเยอะอยู่นะคะแล้วก็แถมยังช่วยให้ กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยลดการอักเสบได้ด้วยวันนี้คุณแม่ก็เตรียมเมนูที่จะ pairing กับน้ำปลาของเชฟลีเป็นเมนูอะไรคะเมนูแรกคะแม่
เป็นพิซซ่า four cheese ค่ะ
เฮ้ยเหมาะเลยค่ะอันนี้เป็นอะไรที่ลีคิดว่านะไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่นะเด็กๆก็กรี๊ดเหมือนกันนะคะก็ four cheese พิซซ่านะคะเราจะต้องมีเขาเรียกว่าชีสที่ดีจริงๆวันนี้คุณแม่มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ก็จะมีอันนี้จะเป็นซอสครีม four cheese ค่ะเตรียมไว้ค่ะแล้วก็
อ๋อ อันนี้คือเป็นซอสสีขาวที่
ค่ะเป็นซอสครีมค่ะแล้วก็มอสซาเรลล่า
ค่ะ มอนซาเรลล่
ค่ะ
ค่ะแม่แล้วชีสมีอะไรบ้างคะ
ชีสก็จะมีมอสซาเรลล่าพาร์มิชานแล้วก็
ค่ะ พาร์มาซานค่ะ
เชดดาร์ค่ะ
เชด้านะคะ
และนี่จะเป็นซอส blue cheese ที่เราผสมไว้แล้วกับครีมค่ะก็เลยเป็น four cheese ค่ะ
อ๋อเป็น four cheese ตามนี้เลยนะคะบางคนนะคะเคยสงสัยอยู่เหมือนกันแล้ว4ชีสหรือ
ค่ะ
four cheese ที่เขาพูดถึงเนี่ยจะมีชีสอะไรบ้างเมื่อกี้คุณแม่บอกแล้วนะคะอันแรกคือมอนสซาเรลล่านะคะอันที่2ก็คือเชด้าอันที่3ก็คือพาร์มาซานนะคะอันที่4นี้อันนี้หาซื้อไม่ได้นะคะเพราะคุณแม่ทำเองนะคะเป็นครีมชีสสูตรพิเศษของ Duo Cucina นะคะต้องมาทานที่นี่เท่านั้นนะคะแล้วอื่นๆมีอย่างอื่นเท่านี้ใช่ไหมคะคุณแม่คุณแม่ลุยเลยไหมคะตอนนี้แป้งใช้แป้งเป็นแบบไหนคะคุณแม่
ใช่ค่ะตอนนี้ค่ะ ลุยเลยค่ะ จะเป็นแป้งพิซซ่าแผ่นบางสไตล์ ของที่ร้านนะคะ
ก็คือเป็น signature เป็นของเป็น homemade เลย
จะไม่ใช่ค่ะจะไม่ หนามากทานไม่ค่อยจุก
คือสวยมากๆเลยนะคะจะเป็นแบบคล้ายๆถ้าคุณเคยกินแบบแป้งโคเทียเนาะแป้งเม็กซิกันนะจะเป็นแผ่นบางๆนะคะบางมากๆเลยแล้วก็คุณแม่ที่ทำไว้ล่วงหน้าเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วคุณแม่ลุยเลยค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะคุณแม่ก็เอาชีสนะคะเป็นครีมตัวครีมก่อนนะคุณแม่
ก่อนอื่น ค่ะตัวครีมที่ผสมกับ blue cheese ไว้แล้วก็
ค่ะก็คือใช้ ตัวครีมนะคะที่เป็นชีสที่1นะคะใส่ลงไปแล้วคุณแม่ก็เริ่มกับน้ำปลาพูนสินเลยนะคะ
แล้วก็เหยาะ
เหยาะลงไปนะคะเพื่อให้เกิดกลิ่นนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นคล้ายๆแอนโชวีนะคะสำหรับต่างประเทศที่ใช้นะคะอันนี้ก็คือว่าทุกคำนะคะก็จะได้รสชาติของตัวน้ำปลานะคะน้ำปลาโบราณของพูนสินเนี่ยมีมามากกว่า100 ปีนะคะมีมาตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์เลยนะคะเราการใช้ยังใช้การหมักในรูปแบบเดิมอยู่นะคะในการที่เราใช้ความเย็นหมักใต้ดินนะคะอันนี้ชีสต่อไปเลยใช่ไหมคะคุณแม่
มอสซาเรลล่าค่ะ
มอนสซาเรลล่าชีสนะคะใส่ลงไปแล้ว
อ่า
โอ้ยอันนี้จะเพิ่มความหนืดเนาะคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จัดเต็มมากนะคะดิฉันบอกเลยกำมือเมื่อกี้คุณแม่โคนมือเลยนะคะใหญ่มากเลย
แล้วก็พาร์มิชานค่ะ
พาร์มิซานนะคะ ว้าวน่าทานมากเลยนะคะตอนนี้ก็เป็นชีสที่3แล้วก็ชีสที่4ลงไปก็เป็นชาด้านะคะ
เชดดาร์
ชาด้านี่คุณแม่ใช้เป็นแบบไมล์หรือแบบเข้มหรือแบบไหนคะ
แบบไม้ค่ะไม่เข้มมากเพราะว่าซอสเราเข้มข้นอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะมีความหอมความมันของเขา
ค่ะเพราะชาด้ามันจะมีกลิ่นแบบเฉพาะของเขาเนาะคุณแม่นะที่จะต้องอาจจะใส่เข้าไปแล้วคุณแม่ก็เลี้ยงแบบจะบอกนะคะใครมาสั่งพิซซ่าที่นี่นะดิฉันบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเพราะว่าชีสเขาไม่อั้นคุณแม่แบบมือหนักมากนะคะใส่แล้วใส่อีกนะคะใส่แล้วก็เลี้ยงจนแบบว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นชาด้านะตอนนี้เขาหั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะคะเป็นเส้นเป็นแบบแผ่นแบบว่าคล้ายๆ1-2 เซนนะประมาณ2 คูณ 2 เซนนะคะแต่คุณแม่เรียงแบบว่าแทบจะชิดกันเลยนะคะติดกันมากเลยอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณแม่
โอเคค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าอบค่ะ
เดี๋ยวเอาเข้าเตาอบนะคะระหว่างที่เรารอเตาอบอยู่นะคะเดี๋ยวเราก็จะให้ คุณแม่พูดต่อในส่วนของตัวต่อไปนะคะต่อไปเราจะเป็นเมนูที่ทำจากมองฮิวนะคะที่เป็นน้ำนม ตัวเมล็ดที่เป็น plant-based นะคะตัวนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าเรามีความพิเศษที่ว่าเขาช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายหลับสบายผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็เพิ่มโปรตีนดีนะคะเราจะมี2 layer นะคะชั้นแรกเนี่ยจะเป็นชั้นล่างนะคะจะเป็นตัวเมล็ดเลยที่เราได้มาจากตัว hemp นะคะส่วนด้านบนเป็นน้ำที่เราสกัดมาในการที่เราจะใช้แทนเป็นครีมนะคะเราก็จะมีการเทน้ำออกนะคะและชั้นบนออกแบบนี้นะคะ จนเหลือแต่เป็น ตัวเนื้อเมล็ดแบบนี้ตัวนี้เป็นเมนูอะไรดีคะคุณแม่
จะเป็น ravioli spinach
อุ้ย
ซอสครีมเห็ด
ของโปรดเลยค่ะเราเริ่มกันเลยดีกว่าราวิโอเล่เราพร้อมไหมคะคุณแม่
เรา ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าเราอยู่กันที่ครัว ที่ชื่อว่าดูโอนะคะคูซีน่าดูโอคูซีน่าอยู่ที่เมืองทองธานีและตอนนี้นะคะเราจะขยับไปด้านในตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะติด วัตถุดิบเราไปด้วยตอนนี้คุณแม่ก็ใช้เห็ดนะคะเป็นเห็ดอะไรคะคุณแม่
เป็นเห็ดหอมสดค่ะ
เห็ดหอมสดนะคะเดี๋ยวเชฟลียืนข้างหลังคุณแม่ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราจะเอาวางไว้ตรงนี้ให้คุณแม่ได้เผื่อใช้นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะก็ เราก็จะเริ่มต้นนะคะตั้งกระทะก่อนนะคะคุณแม่จะใส่อะไรก่อนคะตอนนี้
ใส่
ก็เป็นหาคุณแม่หาของในตู้อยู่นะคะตอนนี้เป็นกระเทียมหรือหอมคะคุณแม่
หอมหัวใหญ่สับค่ะ
หอมหัวใหญ่สับตั้งไฟก่อนนะคะเปิดไฟนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไม่ได้ปิดไฟนะคะคุณแม่รอก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็ olive oil
อ๋ออันนี้เป็นเทคนิคใช่ไหมคะเราจะต้องแบบ
olive oil ค่ะ
ค่ะใส่ทุกอย่างลงไปกระทะพร้อมเลยค่ะแล้วค่อยติดไฟ เพื่อตรงนี้เนี่ยความสุกของตัวหอมแล้วก็ตัวน้ำมันเขาก็จะได้เหมือนเข้ากันก่อนเนาะคุณแม่เนาะไม่งั้นน้ำมันมันร้อนเกินไปใช่ไหมถ้าเราติดกระทะไว้เลย
ใช่ค่ะ ต้อง ใช่ค่ะ ต้องเจียวหอมให้เขาสุกใส่ก่อน
ค่ะอันนี้เป็นหอมหัวใหญ่สับใช่ไหมคะสับละเอียดนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้เป็นไฟใช้ไฟกลางหรือไฟแรงคะคุณแม่
ไปกลางค่ะ
ไฟกลางนะคะพอไหมคะเอาอีกไหมคะครีม
เออน่าจะพอเดี๋ยวแม่ใช้น้ำสต๊อกผัก
เดี๋ยว ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะที่เตานะคะ คุณแม่บนก็ตั้งกระทะนะคะมีน้ำมันเป็นน้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็หอมใหญ่นะคะเป็นสับละเอียดนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเป็นสับเล็กนะคะไม่ถึงกับละเอียดมากเนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็เดี๋ยวใช้อันนี้ ใช้อันนี้แทนค่ะอันนี้แทนอันนี้ไม่ต้อง อันนี้ให้หมดอันนี้อะไร อ๋อโอเคได้ค่ะ สลับกันเนาะ <laughs> โอเคค่ะตอนนี้เราก็จะใช้ตัวแฮมนะคะอันนี้จะไม่เอาเลยนะคุณแม่
เดี๋ยวแม่จะเทนี่เลยนะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราใช้ตัวแฮมสีนะคะเป็นน้ำนมนะคะใส่ไม่เอาเพิ่มอีกไหมคะแต่เรามีเป็นแบบไม่ข้นด้วยนะคะ อันนี้แบบไม่ข้นนะคะเป็นน้ำเลยค่ะคุณแม่เมื่อกี้นะคะเป็นแบบข้นนะคะอันนี้จะเป็นแบบลิควิดนิดนึงเนาะ
เอาน้ำมันมาก็ได้โอเคค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณแม่นะคะโบกมือนะคะวันนี้จะไม่ใช้ครีมหรือนมนะคะคุณแม่จะใช้ตัวแฮมของเรานะคะเป็นส่วนผสมอ๋อใส่ที่หลังเหรอคะคุณแม่
แล้วใส่กระเทียมนิดนึงค่ะ ค่ะ พริกไทย
กระเทียมพริกไทยนะคะ
ออริกาโน่
ค่ะคุณแม่
แล้วก็พาสเล่ค่ะ
อ๋อเป็นพาสเล่สับนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เรียบร้อย
เกลือ
เกลือนิดนึงนะคะ เพิ่มความเค็มนะคะโดยปกตินะคะความเค็มของการปรุงรสชาติอาหารนะคะเราจะใช้เกลือในการสร้างความเค็มแต่ว่าถ้าใครต้องการความเป็นอูมามินะคะสามารถใช้น้ำปลาโบราณได้นะคะที่จะเป็นเพิ่มรสชาติคล้ายๆผงชูรสในการที่จะแต่งรสอีกทีหนึ่ง
ได้เดี๋ยวหยอดให้หน่อยนึง
เหยาะให้อีกนิดนึงคุณแม่ใจดีนะคะใส่ตัวราวิโอเล่ตัวไปในราวิโอลี่ด้วยนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็น ราวิโอเล่ เห็ดนะคะแล้วก็เป็นน้ำนมเฮมนะคะแบบเข้มข้นเป็นลักษณะครีมข้นเลยนะคะมีอะไรเพิ่มไหมคะใส่ตัวราวิโอเล่เข้าไปนะคะ
ค่ะอันนี้ลาวิโอลี่แม่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ไส้ ต้มเสร็จเรียบร้อย
เส้นไส้ผักขมผักขมชีสค่ะ
ผักโขมนะคะแม่เอาผักโขมชีสด้วย
ค่ะ
อันนี้ต้มนานไหมคะแม่ตอนลวก
ประมาณ ถ้า แป้งสดแม่แค่3 นาที
อ๋อเพราะเราเป็นแป้งสดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ 3 นาที
อ๋อ ว้าวน่าทานมากเลยค่ะคุณผู้ฟังตอนนี้นะคะคือในกระทะนะคะมีทั้งน้ำนมเป็นน้ำนมแห้มนะคะแล้วก็ครีมเข้มข้นจากแห้มด้วยนะคะ
แล้ว ตบท้ายด้วยพาร์มิซานชีสค่ะ
ค่ะ พาร์มิซานชีสอ๋ออันนี้เป็นแบบขูดหยาบเลยนะคะแม่
ค่ะ <laughs>
ดูมันแบบสะใจมากเลยค่ะที่นี่แบบชีสนี่แบบเยิ้มนะคะเหนียวเหนียวเข้มข้นมากเลย
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย ค่ะ
เรียบร้อยนะคะแม่
เรียบร้อยค่ะ
สุดยอดเลย